พี่น้องดราม่าล่าสุดอีกแล้วนะคะพอพอป้อนสองนะคะ พี่น้องดราม่าล่าสุดเมื่อวานนี่นะคะ พ่อเพิ่นไปออกรายการคุยแซบโชว์นะคะ พี่น้องจังใดจังไปกล้าออกรายการสดพี่น้องปัดโทปัดโทพี่น้อง ยอดคนเบิ่งนั่นน่ะ 22,000ถึง23,000พี่น้อง แต่คนเข้าไปด่าหลายแฮงนะพี่น้องเอ้ย60% 80%นั่นแหละพี่น้อง คอมเมนต์น่ะ เข้าไปด่านะพี่น้อง <laughs> เงิดหลายนะคะ40%นี่ที่อันดีน้อยนะคะพี่น้อง สุดท้ายนะคะ ทางคุยแซบโชว์เพิ่นก็ลบวิดีโอไลฟ์สดออกเด้ แต่ว่าเขาก็ตัดเอาบางส่วนมาลงอยู่พี่น้อง คำพูดคำเว้านะคะ ของพ่อน่ะ เพิ่นบ่ยอมรับผิดเด้พี่น้อง เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้มีชู้เพิ่นว่าพี่น้องบ่ได้มีชู้แค่คุยซื่อๆน่ะ คุยซื่อๆบ่ได้ฆ่าคนตายพะนะ คุยซื่อๆแต่คุยกับผู้บ่าวอื่นเด้ คุยกับคนอื่นที่ไม่ใช่ผัว คุยแล้วรู้สึกดีนะคะ คุยซื่อๆบ่ได้ผิดเพิ่นว่า ไม่ได้ฆ่าคนตายนะคะ เงิดหลายพี่น้อง คนด่ากันทั่วโลกพี่น้อง เหตุการณ์กำลังสิดีกลับมา จุไฟเจ้าของอีกแล้วพี่น้อง ส่วนทางแม่ป้านะคะ ทางแม่ป้าจอเพิ่นก็ลงรูปน้องนาริตะ ลงคลิปอะนะพี่น้องก็บ่ได้เช็คดีๆว่าหลานบ่ได้นุ่งสงในพี่น้องเอ้ยก็เจอดราม่าอีกแล้วพี่น้องฟ้าวออกมาขอโทษ เจอดราม่านะคะพี่น้องอยู่ต่างประเทศน่ะเจ้าถ่ายบ่ได้เด้อคลิปแบบซี้น่ะ เห็นบางรูปทางแม่ป้าเพิ่นนั่นลงรูปน้องนาริตะช่วงบ่สำบายขี้หูขี้ตา หน้าตาแบบบ่สดใสน่ะ หน้าตาแบบ ก็คือบ่อยากให้ถ่ายปานใดหน้าตาแบบคนบ่สำบายน่ะ จริงๆน่ะ การที่จะถ่ายรูปถ่ายอะไรถ้าเด็กไม่พร้อมเด็กไม่แฮปปี้นะพี่น้องเจ้าก็ถ่ายบ่ได้เด้อตามกฎหมายของเมืองนอกเขาก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้อง ชุมชนน่ะ ชุมชนเจ้าฮู้จักบ่คำว่าชุมชนนะคะ เอ้ยนี่หยังถ่ายมั่วซั่วนะคะ ถ่ายมั่วซั่ว ส่งนุ่งส่งในก็บ่ได้นุ่งก็ปล่อยคลิปออกไปก็ย้อนว่า อันนั้นแหละพี่น้องก็เจอโจมตีหนักก็ออกมาขอโทษออกมาขอโทษ จริงๆน่ะ ในคลิปแบบนี้น่ะ ก็สมควรแล้วที่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นนั่นบอกว่าบ่อยากให้คนอื่นถ่ายลูกเพิ่นน่ะ เพราะว่ามีบางครั้งนะ มีบางคลิปนะที่แม่ป้าเพิ่นถ่ายนาริตะ มีอยู่คลิปหนึ่งที่น้องเพิ่นน่ะนั่งเบ่งขี้อยู่น่ะพี่น้อง เบ่งขี้อยู่ ก็ไปถ่าย น้องก็บอกว่า ป้าถ่ายทำไมน่ะ ไม่ให้ถ่าย อึอยู่ เพิ่นว่า ก็ถ่ายนะ โอ้ย งึดหลาย ยายป้าจอจอ